เอาแล้วก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะหลังจากที่ห่างหายไปเมื่อวานนี้ จริงๆมันก็ไม่ใช่อะไรหรอกผมก็รู้สึก fail ที่ยอดวิวมันไม่ขึ้น ผมก็เลย พักๆไปก่อนแล้วกันจริงๆผมก็เข้าใจคนดูเลยว่าเบื่อ Minecraft ที่แบบว่าวันนี้ผมก็ลง Minecraft อีกแล้วพรุ่งนี้ผมก็ลง Minecraft เมื่อวานลง Minecraft อะไรก็ Minecraft Minecraft นะเอาจริงๆผมก็ไม่อยากลงแค่ Minecraft หรอกแต่ว่าเกมอื่นๆใน Roblox ตอนเนี้ยผมอัดแล้วนะไม่ใช่ผมไม่ลองนะแต่ว่ามันไม่สามารถเล่นได้นะครับคือมัน lag แล้วมันก็ค้างบ่อยบางทีภาพก็คือค้างไปเลย ด้วยความที่มันเป็นอย่างเงี้ยทีๆอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องตัดยังไงในเมื่อผมก็ค่อนข้างที่จะพูดอยู่ตลอดคลิปเลยนะ ผมก็เลย พักๆไปก่อนแล้วกันไม่เป็นไร ถือว่า สักอาทิตย์หนึ่งพักครั้งหนึ่งก็ได้นะผมก็เลย พักไปก่อนอย่างต้นคลิปที่ก็จะได้เห็นปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปไปแล้วนะว่าคอม200,000ในเรื่องตรงเนี้ย ผมเล่าให้ฟัง คือ ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วเนาะว่าผมเปิดรับบริจาค ค่าคอมของตัวเองเนาะใครอยากจะโอนก็โอนนะ ที่ 80,000 เนี่ยมองมาทำอะไรนะเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับสเปคคอมคือผมต้องเกริ่นก่อนนะว่าสเปคคอมที่ผมจะมาพูดในวันนี้ผมไม่ได้พูดเจาะลึกอะไรมากมายนะถ้าอยากรู้ก็ I have CPU ตอบให้แล้วทุกอย่างนะครับก็ไปดูช่องพี่แกก็แล้วกัน นะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะว่าผมเล็งสเปคอะไรแบบไหนเอาไว้ทำไมถึงตั้งงบไว้ตั้ง 80,000 นะครับไป let's go อันนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของตัว CPU นะครับผมนะก็มันจะมีi3 5 7 แล้วก็ 9 เนาะที่ผมมาใช้ AMD เนี่ยเพราะว่า AMD อ่ะมันเด่นในเรื่องของการเล่นเกมผมก็เลยไม่เอาเพราะว่าผมจะเอามาทำงานด้วยเพราะแฟนผมก็จะใช้ทำงานนะครับ ผมก็เลยเล็งเอาไว้แค่ i5 13500 กับ i7 ได้หมดทุกตัวส่วน i9 เนี่ยมันราคาค่อนข้างสูงนะก็เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน เนาะถามว่าทำไมผมถึงไม่เอาแบบว่า i3 เพราะว่า i3 อ่ะคือมันใช้งานแค่ทั่วไปแล้วก็เหมือน ดูในภาพรวมแล้วเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะเหมือนมันจะแบบว่า ทำงานได้แค่ทีละอย่างอะไรเงี้ยผมเลยมองว่าi3 มันเด็กเกินไปนะผมมองว่าเอาสัก i5 13500 อย่างเงี้ยก็ถือว่าพอใช้ได้งานได้แล้วนะอย่างน้อยก็พอเวลาตัดคลิปก็ไม่มีปัญหาหรือว่า render ก็พอได้อะไรเงี้ยก็โอเคนะแต่จริงๆอะผมอยากได้ i7 เพราะว่า i7 อะคือมันรับจบงานหมดทุกอย่างเลยคือก็เผื่ออนาคตไว้นิดหน่อยแหละแต่ก็ ถือว่าไม่ตก meta เพราะว่ามันเป็น main กลางๆเนาะแบบว่า i3 กับ i7 เนี่ยคือมันคั่นระหว่าง i3 กับ i9 เนาะก็คืออยู่กลางๆนะอันนี้ก็ในส่วนของตัว CPU เนาะ อันนี้ก็ส่วนในเรื่องของเมนบอร์ดเนี่ยเมนบอร์ดก็จะมีถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะมีบอร์ด M B แล้วก็ Z เนาะ ก็จะมีขนาดเล็กกลางแล้วก็ใหญ่ซึ่งเมนบอร์ดแต่ละขนาดเนี่ยมันก็มีจุดเด่นที่อย่างเห็นได้ชัดแบบตาเปล่าเลยก็ถ้าเป็นบอร์ดขนาดเล็กเนี่ยไอช่องเสียบข้างหลังเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเยอะแยะนะแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะว่าไอบอร์ดเล็กอะ มันจะมีเสาอากาศให้เหมือนบอร์ดกลางเพราะว่าผมไม่ได้สนใจบอร์ด M เลยนะแต่ผมคิดว่ามันจะต้องแบบว่าเดินสายอินเทอร์เน็ตเสียบเข้าไปนะผมคิดว่างั้นนะเพราะว่าผมไปดูในห้องตาผมก็ยังคงใช้บอร์ดตัวนี้อยู่นะผมไม่รู้ว่าณตอนเนี้ย มันจะมีแบบว่าเสาอากาศแล้วหรือยังอันนี้ผมไม่รู้นะเกี่ยวกับบอร์ด M ที่ผมดูนี่คือบอร์ด B กับบอร์ด Z ไปเลยเนาะบอร์ด B เนี่ยก็เป็นกลางๆถ้าพูดถึงบอร์ด B ที่เป็นกลางๆเนี่ย ก็มันจะมีเสาอากาศมาให้นะครับคือไม่ต้องเดินสาย อินเทอร์เน็ตเสียบเข้าไปเนาะแล้วก็เท่าที่ผมเคยดูแล้วก็สนใจเนี่ยก็เป็นบอร์ดเมนบอร์ดของตัว Sonic นะผมนะ ส่วนบอร์ด Z เนี่ยก็เป็นบอร์ดที่ขนาดใหญ่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอแผงระบายความร้อนของมันอะมันมีเยอะกว่าแล้วมันตัวใหญ่กว่า แล้วบางตัวเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นบอร์ด Z นะจะรองรับ DDR5 นะผมนะผมก็เลยมองว่า เป็นไปได้ก็ขั้นต่ำก็เป็นบอร์ด B แหละถ้าคู่กับ i5 นะก็คือสมน้ำสมเนื้อกันนะแล้วก็ถ้าเผื่อเป็น i7 อะไรเงี้ยแต่ว่าเผื่อไว้ก็ดีนะพวกเมนบอร์ดถ้าเป็นบอร์ด Z เลยอะไรเงี้ยรองรับ DDR5 นะครับ ผมไม่รู้นะว่ามันข่าวจริงไม่จริงหรือมันยังไงนะผมแค่ได้ยินเวลมาว่า พวก DDR4 เนี่ยเขาจะเลิกใช้แล้วปรับเป็นของ DDR5 ผมก็เลยโอเคเอาเป็นบอร์ด Z ไว้จะดีกว่านะอันนี้ก็คือบอร์ดที่ผมเล็งๆเอาไว้นะก็กล่าวว่าเป็นบอร์ด Z เลยนะครับ ถามว่าบอร์ด B มันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แหละแต่ผมมองเผื่ออนาคตไว้ดีกว่านะ มันจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินหลายๆต่อนะครับก็คือ เป็นไปได้ก็เป็น i7 บอร์ด Z อะไรเงี้ยก็รับจบนะครับ ต่อมาก็เป็นแรมเนี่ยผมขอเป็น DDR5 อย่างที่บอกไว้ก็คือเผื่ออนาคตไว้ดีกว่านะครับแล้วก็ ส่วน จะเป็น 16 หรือ 32 อะไรเงี้ย ผมไม่ติดนะอันไหนก็ได้นะครับ ก็ได้หมด ส่วน SSD หรือ M.2 เนี่ย ก็ขอเป็น1 TB ก็แล้วกัน นะเพื่อนๆก็ลองแบบว่าเอาที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แล้วก็ลองไปหา search ดูใน TikTok หรือไป search ดูใน CPU JB ก็ได้นะครับผมนะว่าราคาโดยรวมเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ผมก็ว่าคงไม่พ้นประมาณ 50,000 ถึง 80,000 หรอกจริงๆผมอยากจะรับจบโดย i7 เลยนะ แล้วก็การ์ดจอเนี่ยขั้นต่ำผมเล็งเอาไว้ว่าจะเป็น 4060 นะอันนี้คือขั้นต่ำเลยนะ ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็ชุดระบายความร้อนเนี่ยถ้าเป็น i5 ผมขอเป็นพัดลมดีกว่าเพราะว่าผมมองว่าถ้าเป็น i5 ชุดน้ำอย่างเงี้ยผมมองว่ามัน เหลือเฟือเกินไปอ่ะผมก็เลยแบบ ถ้าเกิดว่าไปได้เป็น i7 ก็ค่อยเป็นชุดน้ำปิดก็แล้วกันเนาะผมไม่กล้าใช้น้ำเปิดนะผมกลัวเวลาแบบน้ำรั่วซึมอะไรอย่างนี้ผมก็กลัวว่าจะทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าบางทีผมก็อาจจะโฟกัสหน้าจออยู่แล้วไม่ได้โฟกัสอะไรอย่างอื่นเลยนะครับผมกลัวมันจะเป็นอย่างนั้นผมก็เลยโอเคตามนี้ก็แล้วกัน ก็จบไปแล้วนะก็คืออันนี้คืองบ ในราคาประมาณเนี้ย 80,000 ผมตั้งไว้เผื่อๆเลยนะเผื่ออนาคตแบบว่ามันจะมีการแบบว่าปรับเปลี่ยนอะไรนู่นนี่นั่นแล้วราคามันจะขึ้นนะครับ ผมก็เลยตีไว้ว่าเป็นเงิน 80,000 นะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีเลยสักบาทหนึ่งนะผมก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อนะเพราะว่าตอนนี้คอนเทนต์ก็รันไปไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วก็ในเรื่องของมือถือผมก็มองว่ามันชักจะเริ่มทำงานไม่ไหวแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อนะเกิดกับวงการยูทูบผมจะได้รันต่อไหมนี่ก็อีกเรื่องนึงครับ แล้วก็ไอ้เรื่อง คอม200,000เนี่ยคืออะไรผมพูดให้ฟังก่อนว่าจริงๆอ่ะผมชอบในของค่าย ROG เพราะว่า ROG อ่ะคือ มันคือที่สุดอ่ะแต่ว่าราคามันก็สุดเหมือนกันนะสมน้ำสมเนื้ออ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดู playlist ของผมใน YouTube นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือ playlist ที่ผมเล็งเอาไว้นะก็คือเป็นของ ROG เลยนะครับตามนี้เลย นะ นี่ ก็น่าจะสุดอยู่ที่เครื่องนี้นะ ผมมองว่านี้ค่อนข้างที่จะโหดครับดูแล้วโหด ตามนี้เลยอันนี้ก็ล่างๆนี่คือเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะจับต้องได้นะแต่ผมก็เผื่อเงินไว้ดีกว่าใจจริงอ่ะคืออยากเอาเป็นเนี่ยไอตัวนี้ไปเลยนะครับเป็น i7 ไปดีกว่านะครับ ก็ตามนี้เลยก็สมน้ำสมเนื้อนะก็ถ้าใครอยากจะรู้ว่า ROG เนี่ยมันโหดยังไงก็ไปดูใน คลิปของพี่เปาได้นะอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เปาด้วยนะที่ ทำคลิปมอบความรู้หลายๆอย่างเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ให้ผมนะครับผมก็ติดตามพี่แกมาตั้งแต่ในยุคสมัยที่การ์ดจอมันเป็น30อะไรเงี้ย นะ ก็หลายปีมาแล้วแต่ผมก็มาดูใหม่ทีนี้มันก็เป็นรุ่น40ละซีรีส์นะ ของการ์ดจอนะครับ จริงๆผมชอบ ROG นะชอบสีมันแดงดำอย่างนี้นะครับผมชอบสีแดงดำอยู่แล้ว นะ ก็นั่นแหละเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงตั้งคลิปไว้งั้นนะคือจริงๆอ่ะ ที่ผมจองไว้คือจองไว้ในใจแต่ผมไม่รู้นะว่าชาตินี้ผมจะได้หรือเปล่านะคอมที่แบบว่าราคาสูงขนาดนั้นนะผมจริงผมอยากจะเอาไว้เพราะว่ารับจบมากกว่าเพราะว่าเวลามันมี CPU ตัวใหม่มาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เราแค่เปลี่ยน CPU ไงถูกปะ ส่วนพวกเครื่องอะไรเดิมๆพวกเมนบอร์ดคือมันเป็นของ ROG อ่ะคือมันโหดสุดแล้วนะ ผมมองว่ามันไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอะไรแล้วอ่ะคือเราจ่ายจบอย่างเงี้ยถ้าเราไม่พอใจ CPU ที่เราใช้อยู่ก็ ถอดซื้อมาเปลี่ยนใหม่แค่นั้นจบนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะช่วงนี้ผมก็คลุกคลีอยู่กับคอมพิวเตอร์ก็มีความรู้ในคอมพิวเตอร์นิดนึง นะเพราะว่าก็ดูมาอยู่เคยดูไปแล้วแหละผมก็มาดูใหม่ทบทวนความรู้นะครับผมก็เลยออกมาพูดเพราะว่าถ้าจะให้ผมเล่นแต่ Minecraft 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 เนี่ยมันก็ยังไงยังไงอยู่นะผมก็เข้าใจคนดูนะแล้วผมก็ นั่นแหละ เข้าใจสภาพ ยอดวิวที่ว่าทำไมมันถึงไม่ขึ้นนะก็ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็ บอกได้นะผมนะก็อาจจะพูดผิดพูดถูกหน่อย นะครับคือจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะทำคลิปอะไรลงดีนะผมก็ไม่อยากจะขาดคลิปไปนานๆเนาะก็สามารถโดเนทสนับสนุนผมได้นะครับตามนี้เลยนะผมนะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วก็ EP หน้าเนี่ย ผมว่าจะจัด Q&A นะในใต้คลิปนี้เนี่ยใครอยากจะถามแล้วก็ถามเอาไว้ได้นะแต่ขอภาพหน่อยนะทั้งคอมเมนต์พูดคุยหรือคอมเมนต์ที่เป็น Q&A นะครับอ่ะงั้นก็ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย